คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับปูครับ
เอาเอา
ค่ะ
ครับ
เออ มีแนวทางให้ให้ก้อนก้อนหมูเลย
ให้ต้องงวดเลยเนาะปู
เออแนวทางให้ก้อนหมูเลยเฮ็ด
เลขเลขออก
ใหญ่มาทางพี่เบิ่งว่านี่ขึ้นมันสิดีบ่ขึ้นดีได้บ่
มันเสียงดีแล้วปูพ่อแล้วอยู่นี่ละ
เออเอาละ
เสียงดีแล้ว
โอ้บัดนี้ก็เอ่อเลขเอ่อเลขเด่นเด้อเลขเด่นเลขเด่นประจำวันตอนเลย
เอา เข้าเลยแม่นบ่ปู
เลขเด่นประจำวัน
เลขเด่นประจำวัน
ครับ
เออ เลขเด่นประจำวันก็คือ เอ่อมันมีเก้าสามเจ็ด
เก้า เก้า มีเก้า มีสาม มีเกียรติจังสิบ่ปู
แต่ว่าบ่บ่สามารถมานำกันสามตัวนี่บ่คันสองตัวมาได้อยู่เด้
ครับ
ค่ะ
เลขเด่นประจำวันมีมีเก้ามีสามมีเจ็ดเจ็ดละละ
เออเก้า เก้าสามเจ็ดนี่เก้าสามเจ็ดนี่บ่มานำกันสามตัว
ครับ แต่ว่าสองตัวมาได้
เออบ่มานำกันสองตัวมาได้จังจังอันสามเจ็ดจังซี่นี่เขาต้องซื้อล่างนี่อย่าไปซื้อบน
ค่ะ
ครับ เอาปู
กันเก้าสามจังซี่นี่แต่ได้สี่เก้านี่งวดนี้มามาเสียเด็กสี่เก้า
ค่ะ
ครับ
สี่เก้าเก้าสามนี่มาแต่มา
เอา บอกปูงวดวันที่สามสิบที่เมื่อวานนี่
อยู่ เออ
บ่แล้วงวดวันที่สามสิบ
เออบัดนี้บัดนี้บัดนี้ก็เออเก้าสามเจ็ดแล้วก็ตัวรองมันก็สี่เก้าสาม
ลอง
ตัวร่องสี่เก้าสามนะครับ
รอง
เออบัดนี้เรียกกันเรียกจับคู่ให้
จับคู่
นี่จับคู่ให้คือ เออเลขมันเอ่อจับคู่ให้ก็คือสามเก้าห้าเอาเอาสามเก้าห้าได้ป่ะเนี่ย
อันนี้จับคู่สามตัวแม่นบ่จ้า
เออ มันอยู่ในนี่ล่ะแต่ว่าเอาหามาใส่
ครับสามเก้าห้า
เพราะว่าเพราะว่าคำนวณมันได้สามสามเก้าห้าบัดนี้ ตัวตัวร่องมันนี่ ตัวร่องนี่เจ็ดเจ็ดสี่
ตัวร่องเจ็ด
ตัวรอง เจ็ด เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เออ แต่ว่าโยมที่ซื้อซื้อซับกันอยู่นี่ซื้อสามเก้าซื้อเจ็ดสี่เก้าสี่ไปสี่ได้หมดเด้
ครับ
จับคู่กันแต่บัดนี้ เอ่อเลขล่างบัดนี้ล่าง
ล่างสอง
ล่าง
สองตัว
เน้น เน้นสิบห้า
ล่างเน้นหนึ่งหาครับ
หนึ่ง
กับหกแปด
กับหกแปด
กับหกแปดมาตัวเก่าแล้วปู
มาตัวเก่าเพราะว่าคำนวณได้ตัวเก่ามันมาตัวเก่า
ครับ
บาดนี้เมืองแล้วนี่มันสิเที่ยว เที่ยวสับสนอยู่นี่ล่ะ <laughs> เบิ่งแต่อันสามหกหกสามมันเคยหัวเก่าออกมา
ปู
ค่ะ
เลียนคิวออกมาวันนี้อ่าเลขเลขอ่าเลข เอ่อเลขอ่ากันไว้ก็คือเก้าสามมาละ
กันเก้าสาม
เออเก้าสาม
กันก็
ขันไล่ขันไล่ไปครับก็มันก็มีเก้าสามเก้าหนึ่งนี่ล่ะมันมันมันเป็นแต่มาได้
ค่ะ
ครับ
เก้าหนึ่งเอาอยู่บ่ปู
แต่มันสิหลายตัวแต่เก้าสามพอละ
เอาแต่
เอาแต่
แต่เก้า
เก้า
เก้าสาม
สาม
สาม
โยมมัน
นะครับ
ไปพิจารณาเอาตัวตัวกันมันมีสามเก้าหนึ่งไหม
ครับ
ตัวกันสามตัวเนี่ยกันสามตัวเลยสามเก้าหนึ่งเอออาจสิไปเป็นเลขกัน
สามเก้าหนึ่ง
เลขหางสามหมุนสี่ครั้งก็ได้
ค่ะ
เออบานี้บานี้เลขบานี้เรียงได้ไปอันบานี้ก็เลขดับหลักหน่วยบนเจ็ด
ดับหลักหน่วยบน รับหน่วย
เออเจ็ด
ดับหน่วย บน
ขันมีขันมีเจ็ดอยู่ข้างหลังนี่บ่ต้องซื้อเขาต้องซื้อซื้อล่างอย่างเดียว
ดับเจ็ด อืม
ครับ คือบนนี่มีขันมีเจ็ดนี่บ่มาเลย
เออ
บน
บ่มาเลย
ครับ
จนว่าสิ้นปีแล้วไหมบ่บ่พลาดจักเทียไหม
สำหรับเลขดับนี่แม่นบ่ครับ
เออ เออเลขดับแม่ปีนึงนี่พลาดเที่ยเดียว ก็เป็นแต่ตามอยู่เนี่ย
ครับ
เลขที่ไม่มาด้วยกันเนี่ยนี่ยังข้างนี่เลขที่ไม่มาด้วยกันบ่ออกจ้าเสียหมดปีหมดชาติเนี่ย
เลขที่ไม่มาด้วยกัน
เออสามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
อืม
สามศูนย์สาม
บัดบัดแต่ว่ามันมาตัวหนึ่งอยู่เนี่ยมันมาสี่เก้าสามมันมันมาตัวหนึ่งอยู่
ค่ะ
มาลางเออมาลาง
ครับ
มันมาตัวหนึ่งได้อยู่ตัวมันมาทีละตัวทางเทียกับบ่มาจังสิจักตัวจังสิละ
ครับ
แต่ว่าบ่สามารถจับใส่กันสามศูนย์ศูนย์สามสามสามสินะบ่
ครับผม
จับใส่กันบ่ได้เออ
พี่น้องไม่ต้องไปจับด้วยกันนะครับ
เป็นเลขคำนวณเนาะเลขคำนวณอ่าดับอันนี้ไม่มาด้วยกันอันนี้ อันนี้ดับหลักเจ็ดหลักหน่วย หน่วยสิบร้อยนะบ่บ่แต่ที่โยมพอโยมแม่นี่ อันได้เบิ่งคลิปกะเฮาก็ไปหาเบิ่งคลิปว่าหลักหน่วยเฮาบ่ซื้อเฮาซื้อตารางสินะ
ครับ
คันตัวใดคันใดสำนักใดเพิ่นเพิ่นนั่นเพิ่นเรียนมาแหม
ค่ะ
ใกล้จบไปแล้วยังพอเนี่ย
เอาปูอันงวดที่แล้วเนาะปูเนาะงวดวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมาเด็กปู
เออ
เขาอยู่ที่ปูแปดหก
แปดหกค่ะ
เออแปดหก
ปูหายล่าง มา แต่ว่าก็ออกบนเนอกจากปู
ครับ ปูได้ลอตเตอรี่บ่ครับ
เออมันออกบน
ปูหมานบ่ครับ
มันก็ต้องบนต้องล่างนะแต่ว่าผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ก็ได้รางวัลที่หนึ่งคนแล้ว
ค่ะปูหมานบ่จ้าปู
ครับ
ได้ใต้ดินเนี้ยน้อยๆอยู่บ่หลายดอกจักที่สหาพันนี่ละ
โอ
เอาปูได้อยู่แตะสัน
้ ยังโศกหมานอยู่ตัวละ
ปูยังโศกอยู่
เออโจกอยู่โจกกันมันอ่านโชคบ่หลายไป
เอา
ครับ
พูดแล้วลอตเตอรี่มันสามสิบใบพุ่นน่ะ
เลขออกปุ๊บปูเฮ็ดปั๊บแล้วบ่ครับนี่
บ่เขา ตรวจเบิ่งแล้วบ่เขา
ปูเลขออกปุ๊บเฮ็ดปั๊บเลยบ่ครับคำนวณนี่
หัวเฮ็ดปั๊บโลดเด้โยมพอบ่ว่าคำนวณบ่ได้ไปนอนฝันบ่ได้เอ่อไปนั่งสมาธิเด้เฮ็ดเลย
ค่ะ
ครับ
ดับตัวใดพวกแต่มันออกปุ๊บลักมันก็ลักมันบ้านนี่เขาเฮ็ดได้แล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะปูเดี๋ยวสิ
คือ ที่โยมพอนี่
อืมสัญญาณบ่มีอีกแล้วปู
สามห้ามันก็ตั้งหาไหมโอ้ไปตั้งได้แล้ววะ
ปู
ครับ
ตั้งหาไหม
ปูยายาง
เอาปูอยู่หมองเก้าปู
ปูอยู่หม่องเก่าจ้า
ห้า ห้าแล้วก็หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่สี่ไหมบัดนี้ช่องเอ่อช่องนี้เขาช่องอันนี้นี่ช่องช่องตีตารางนี่ย่อมพอตีก็ได้ ตีตารางมึงไหม
ค่ะอับ
มันออกมันออกช่องตีตารางนี่อันนี้ก็ออกดีอยู่เด้
ค่ะ
ตาราง
ครับปูสิขอทวนตัวเลขเด้อจ้าปู
มันมีแปด เออเออ
ขอโทษตัวเลขท้ายคลิปท้ายคลิปแล้วปู
ค่ะถ่ายคลิปแล้วจ้าปูขอทวนตัวเลขเด้อ
เออ
ค่ะเลขเด่นประจำวัน
เออเออเอา
เลขเด่นประจำวัน มีเก้ามีสามมีเจ็ด
เออ
ค่ะรองมี
ตัวร่อง
สี่มีเก้ามีสาม
สี่ เก้าเออสี่เก้าสาม
ค่ะ จับคู่สามตัวบนสามเก้าห้า
จับคู่ เออ
รองเจ็ดเจ็ดสี่
เออ
สองตัวล่างเน้นหนึ่งห้ากับหกแปด
เออนี่ละ
เน้นหนึ่งหาแม่นบ่ปู
ฮะ
เน้นเน้นหนึ่งหาแม่นบ่จ้า
เน้นหนึ่งห้าเน้นหนึ่งหากับมันสามเก้าห้า
อืมกับสามก็ห้านี่
โอ้กับสามเก้าหา
เออขีดเส้นแดงไว้เลยติดเโยมมันเน้นเขียนเน้นเน้นตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตกกันเก้าสามตกกันนี่กัน
เออ
ล่างบ่ปูแต่ว่า
ล้างแล้วเก้าสามสามเก้าล้าง
แต่ว่าสองตัวบนปูบ่ทันได้ให้ดิเนาะ
ให้แกเอาจากเก้า
สองตัวบนเก่าเก้าห้าเจ็ดสี่แล้วมันอยู่น้ำกันเนี่ย
โอ
อืม
เจ็ดสี่ก็อ้ยู่นี่
ให้
ครับพี่น้องแกเอาเด้อครับเด้อ
แต่ว่าหาบ่มีแต่ว่าเอา
ให้ตัดเลน
เฮ็ดเฮ็ดได้ว่ามันมันมันได้มันได้เก้าหา
ครับตัดเลยเลยนะครับ
ค่ะ บัดนี้
เออตัดเล่นอยู่ในนี่ก็ได้เก้าสี่
เลขดับบัดนี้ปู เลขดับ
เลขดับบ่
ดับหน่วยบน
เออดับ
ดับเจ็ด
หลักหน่วยบน
ดับ
เจ็ดเออเจ็ด
ค่ะ เลขที่ไม่มาด้วยกัน มีสาม
เออ
มีศูนย์ มีสาม
เออเออน่ะศูนย์
ถูกต้องแม่นบ่ปู
สามศูนย์สามศูนย์สาม
ค่ะ
อืม
ถูกต้องแม่นบ่จ้ะ
เอาท้ายคลิปแล้วปูอวยพรให้ญาติโยมเนี่ยปู
ปีใหม่แล้วจ้า
ปีใหม่แล้วครับผม
เออก็เออขอเจริญพรเด้อญาติโยม ปีใหม่เออสิปีใหม่แล้วล่ะ อีกเพิ่น <laughs> เออจนยังปีเก่าอยู่
อืม ครับ
ค่ะ
ปีเก่าก็สิส่งท้ายให้ก็ขอให้ญาติโยมพิจารณาเบิ่งแอบที่ของโยมพ่อโยมแม่เบิ่งคลิปนี้แล้ว
ครับ
พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทาง แต่ว่าปูก็ให้ปั๊บเลยละปูมักอีหลีก็คือสามเก้าห้ากับหนึ่งห้าละ
ค่ะ
ครับ
มักเฮียง
จ้า
เออ แต่ว่าเออเลขดับกับพิจารณาเบิ่งเลขที่บ่มานำกันเนอะก็พิจารณาเบิ่งแล้วครับที่กดไลค์กดแชร์ให้โยมพ่อโยมแม่เพิ่นได้ผู้ละแสนผู้ละแสนได้แสนก็ยังดีอยู่เด้
โอ้สาธุสาธุ
สาธุ